เพชรทองขวัญ เออ ก็แปดริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เขามาเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดือนแค่ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ภูเก็ตครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
โนริสันเพชรภูผา
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยๆกัน
ใช่ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับปีนี้ 17
เราสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ประมาณ168เลย
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ58ใช่
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ใช่มือเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรนำชัย
ครับ
รุ่นพี่เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอกัน
ยังไม่เคยเจอ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เข้ามาปะ
ได้ดูมา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
พี่เขาเตะขาแรง
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
น่าจะเตะขาตัวเองแล้วก็ดูบนเวทีครับ
ถ้าต่อยไปตามสไตล์เนาะแล้วแก้ไขเอาตรงนั้นเลย
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่เวทีป่าตองครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
แต่บ่อยครับ
ปล่อยต่อยเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
ออกพ่ายแพ้คะแนนมาแต่วันนี้มาชั่งต่อย
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ต่อย119
ใช่
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคครับ
มาสบายๆเนาะเกินหรือขาดเมื่อกี้
พอดีครับ
ออกมาสบายเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
เรียกว่าเย็นนี้มาพร้อมเอาชัยชนะกลับบ้านแล้วเปล่า
แน่นอนครับ
แน่นอนเลยใช่ไหม เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ70ไฟต์
เราคนจังหวัด
สงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับชาวสงขลา
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่นะครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ